หนูทอง PG มี 300 ไป 10,000 โดยแอดบูมสุดสล็อตนะครับผม มาดูกันในคลิปเลย เอาละครับพบกับแอดบูมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มากับไอ้หนูนะครับผมมีทุนแค่300นะครับ ว่าจะไปได้ เท่าไหร่กันนะครับผมกับแอดบูมสุดสล็อตนะครับผมมาเริ่มต้นจาก bet 1ครั้งกับ auto 10จัดสูตรเท่าไหร่นะครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งกดนะเพิ่งกดแล้วโดดเลยเฮ้ยเพิ่งกดสูตรติดแค่1 บาทโอ้โหน่าจะปรับสัก100เนาะเสียดายจัดนะครับผม มาก่อนอื่นนะครับเนี่ยแอดมากับทุน300นะครับจำกันไปต้นคลิปนะครับได้ไปดูหลังคลิปว่าแอดจะได้เท่าไหร่เลยครับผม แอดขอเร่ง speed นิดนึงนะครับจะได้ดูกระชับกันหน่อยนะครับแอดไม่ชอบช้าๆนะครับผม อย่างที่ว่านะครับใครที่ถามว่าทำไมมันแตกดีจังแตกดีกว่าเว็บอื่นอะไรเงี้ยก็บอกว่า แอดเล่นจากเว็บตรงนะครับถ้าไม่ใช่เว็บตรงก็ไม่เคยเล่นนะครับผม เว็บตรงอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นั่นแหละ มา โอ้โหปั่นรัวๆนะครับผมแอดให้ดูกันเร็วๆเลยนะ ช้าๆนี่แบบโอ้เอื่อยอะไม่รู้จะแตกตอนไหนเนาะ มาอีก10รอบแล้วกันครับผมกับ5 บาทนะครับ ในรอบนี้เนี่ยครับแอดจะบอกว่า PG ตอนนี้แตกดีทุกเกมนะครับตอนนี้เหมือนว่า Fortune กำลังมานะครับผม เหล่า Fortune กำลังมานะครับลองไปที่เกมหนูกันได้นะครับไอ้วัวนี้ยังไม่กล้าเท่าไหร่ยังแข็งอยู่ มาครับผมอีกกระโดดอีกแล้ว มา1,000มาแล้วครับโอ้โหง่ายมากแตกง่ายมากนะครับ1,200ละแค่300เป็นไปได้นะครับผมเป็นไปได้นะขอจัดสูตรนะครับสูตรก็คือ bet 10 ครั้ง1รอบนะครับผมมาถ้าไม่ติดก็กดใส่สัก30ไปเลย นะครับสูตรช่วงนี้นะครับใช้ค่อนข้างยากนะครับผมแนะนำว่าให้ดูตามแอดบูมนะครับว่ากดไปยังไงแล้วกันนะครับผมในจังหวะนี้นะครับ ถ้าใครมีทุนแค่100นะครับต้องการปั่นทุนเพิ่มมาอีกสัก200นะครับ ทักไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับบอกว่ามาจากแอดบูมนะครับผมและเขาจะให้เลย100ฟรี100นะครับผม ถ้าบอกว่ามาจากแอดบูมนะถ้าไม่บอกเขาไม่ให้นะไม่รู้เหมือนกันนะครับผม มาไปต่อครับผม โคตรเอาเรื่องอ่ะมาแค่300มา1,100ล่ะนะครับผมแล้วจะให้ดูท้ายคลิปว่าแอดไปกันได้เท่าไหร่นะครับผม เฮ้ย big win เข้าอีกแล้วสะดุ้งเลยอะสะดุ้งเลยไป 2,000 เลยนะเฮ้ย ไม่ธรรมดาครับผมไอ้หนูทองตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับในจังหวะนี้แอดอัพคลิปทุกวันนะครับผมมาดูได้นะครับอัพคลิปเล่นตามแอดได้เลยนะครับผมใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับก็เป็นได้นะครับให้100ฟรี100นะครับบอกว่ามาจากแอดบูมนะครับผม 1,700นะครับลดลงมานะครับผมจาก 2,000 ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็จะได้อีกนะครับผม หนูทอง PG สมชื่อหนูทองจริงไหมให้แต่ถั่วกู มาครับผมสูตรจะหมดละ อย่าเพิ่งกระโดดมา ขอปรับ bet เพิ่มหน่อยแล้วกันครับผมเผื่อมันเข้านะครับ ใน10รอบ4 3 2 1แตกไหมไม่มาครับผมเอาอีก ขอ bet เยอะหน่อยแล้วกันผมสัก100มาผมมันต้องวัดดวงกันแหละ15รอบเอ้ยเฮ้ยแค่ปรับ bet 100ก็แตกแล้วคุ้มจัด ลองดูนะครับลองดูนะครับผมแต่ว่าอย่าทำแบบแอดบูมนะครับมันเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับผมมาแอดขอเข้ากับล้างสูตรนะครับผมเพื่อเป็นการเรียกรางวัลนอกอีกเช่นเคย เรียก Y นะครับเรียก Y จากไอ้หนูทองนั่นเอง 4,600นะจำได้ไหมครับต้นคลิปแอปบอกว่า มาแค่300นะครับแล้วก็เล่นจากเว็บตรงเท่านั้นนะครับเว็บ agent นะครับอย่าไปเล่นเลยไม่มีโอกาสแตกเว็บนอกที่พวกคุณกำลังหาเล่นอยู่ เขา drop เปอร์เซ็นต์การเข้าของคุณนะครับเชื่อแอดบูมเถอะ ถ้าอยากว่าแนะนำแอดแบบไหนดีๆนะครับอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับเล่นยังไงก็มีแต่ได้นะครับพร้อมโปรโมชั่นให้อีก100ฟรี100นะมาตอนนี้แอดขอปรับเพิ่มไปอีก10ครั้งนะครับผม10ครั้ง10บาทนะครับ มาเมื่อกี้ 5,000 เนาะขอปรับเพิ่มเลยรับรองเนี่ยเรานะปรับเพิ่มปั๊บแตกทันทีเราดูเราดูเราดู เราดูนั่นไงกูว่าละ 12,000 ไอ้เหี้ย เฮ้ย ปรับปั๊บแตกทันทีเลยอะงงมาก เฮ้ยอะไรวะ ไปต่อดีไหมครับพล ทุกคนคิดว่าแอดบูมควรจะไปต่อไหมครับในจังหวะนี้นะครับผมอย่างที่บอกว่าเกม Fortune กำลังมานะครับในช่วงนี้นะครับถ้าใครกำลังมองหาเกมอยู่ก็มี Fortune 1อันดับ2ก็คือกิเลนนะครับแอดใช้ทุน50บาท ปั้นไป 10,000 เลยนะครับผม มาต่อกันเลย <laughs> ไอ้เหี้ยปั่นบาทหนึ่งนะครับผมอันนี้คือการล้างสูตรนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมเดี๋ยวจะปรับ bet เพิ่มอยู่สักหน่อยนะครับขอล้างนิดนึงครับขอล้างหน้าตักมัน ปั่นไปเลยนะครับดูว่าปั่น1บาทนะครับจะแตกไปเท่าไหร่ก็จะแตกรางวัลนอกเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นที่ช่วงนะครับถ้าคู่ค้าหรือคุณทุกท่านที่กำลังดูอยู่ไปเล่นเองนะโดยไม่มีคนแนะนำนะครับ ไม่รู้แหละว่าจะเล่นเกมไหนแตกว่ามีพันมีแสนก็หมดนะครับผมแต่ถ้ามาดูแอดบูมนะครับ อัพปั๊บหลัง6 โมงเย็นนี้มาดูกันได้เลยนะครับว่าเกมไหนแตกดีนี่ครับผม ตอนนี้แอดน่าจะพอแล้วครับเดี๋ยวสักพักแอดก็น่าจะไปแล้วนะครับผม หนึ่งงานสำหรับวันนี้นี่ครับผมขอบคุณมากที่รับชมรับฟังแอดบูมนะครับ เอ้ยก่อนจะไปก็แตกอีกสักหน่อยละกันนะครับผมอย่าลืมนะครับทักไปบอกว่ามาจากแอดบูมนะครับให้100ฟรี100เลยนะครับโอ้โหจะไปแล้วก็ยังมาแตกให้อีก สุดจัดนะครับดวงดีจริงๆนะครับแอดบูมวันนี้นะ ก็เกมนี้อย่าลืมนะครับเป็นเกม Fortune Mouse PG นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังแอดบูมนะครับ